รู้ไหมในหนึ่งวันเรากระพริบตาไปแล้วหนึ่งชั่วโมง มนุษย์กระพริบตา ยี่สิบ ครั้งต่อนาที นั่นเท่ากับ สองหมื่น ครั้งต่อวัน การกระพริบแต่ละครั้งสั้น หนึ่งร้อยถึงสองร้อย millisec แต่ช่วงเวลานี้ถือว่านานเมื่ออยู่ในความเร็ว หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง เมื่อขับเครื่องบินเจ็ต หรือการแข่งขันชิงแชมป์ อีสปอร์ต นักบินและเกมเมอร์จะกระพริบตาน้อยกว่าคนทั่วไป ฮะ นายคิดว่าจะแพ้เกมนัดนี้หากกระพริบตางั้นเหรอ เมื่อเรากระพริบตาสมองจะทำการสั่ง reboot นั่นช่วยให้เราโฟกัสกับงานใหม่ได้ ส่วนนายนั้นคงไม่มีอะไรทำเท่าไหร่ มันยังช่วยปกป้องตาจากฝุ่นและแมลง อย่าฝืนเลย มันยังช่วยให้กระจกตาชุ่มชื้น นายรู้ไหมใครที่ไม่ต้องกระพริบตา งูไง พวกมันไม่มีเปลือกตา แต่มีเยื่อหุ้มปกป้อง เดี๋ยวนั่นตาของงูเหรอ ดูเหมือนเจ้าของเก่าไม่มีอารมณ์จะแชร์หรอกนะ นายรู้ไหมงูมองเห็นได้โดยอินฟราเรด นายควรจะกระพริบตาบ้าง